เยอะเว้ยไม่นั่งคุณ
ไอ้นอกมาทำอะไร
ไอ้นอกวันนี้มา
ตัดหญ้า
ตัดจ้า
มันมีหนอนด้วยใช่ไหม
ไร่นอกเราเป็นยังไง ติดภูเขาไหม
ติด
ครับ
ติดภูเขา มีอะไรมั่งมีสัตว์อะไรมั่ง
ไก่ปลา
มีไก่ปลา
กระต่าย
ไม่มีกระต่าย
แมวป่า
ไม่มี ไม่เห็น
หมูป่า
ไม่เห็น
เป็ดป่า
ไม่มี
ห่านป่า
ไม่มี
นกป่า
อะไรอะไรก็อะไรก็ไม่มี
อะไรอะไรก็ไม่มีเหรอ
ไม่มีแล้วจะเห็นเหรอ
ก็มีแต่หนอนนะมีหนอน
แล้วก็มีหนอน
มีหนอนแล้วก็มีด้วง มีหนอนแล้วก็มีด้วง
ไหนว่า
ด้วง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 กล้วยกล้วยกล้วยผีเสื้อผีเสื้อ
กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอมะละกอ
กล้วยกล้วยกล้วยส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
รถลงภูเขารถลงภูเขา รถลงภูเขา
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
ให้มัน
เอ้ย
ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
เด็กรื่นล้ม
โชคยังดีต้อง ขาคุยยังแตะ
มีคนมาทำอะไรตรงนี้
แอปเปิ้ล
คนมาทำงานเขา
มะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วย